ออกแบบมาเนี่ยให้สวยเพื่อที่จะโชว์อยู่แล้วนะครับ คือสินค้าเนี่ยคุณภาพ เราอย่างแรกเลยเราเป็นงาน handmade นะครับ ก็คือทำกันใบต่อใบ คือ pattern ทำกันใบต่อใบ ไม่ใช่โรงงานของปั๊มปึ้ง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 ออกมานะก็คือจะค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียด แล้วก็ใช้หนังแท้ทั้งหมดนะฮะทุกจุดสายก็เป็นหนังแท้นะฮะประกบหน้าหลัง แล้วก็ซับในผ้ากำมะหยี่ทุกจุดเลยนะฮะอะไหล่เป็นโลหะทุกจุดด้วย ไม่ใช่พลาสติกนะฮะไม่ใช่ zinc ไม่ใช่อลลอยนะครับ เป็นเหล็กชุบโครเมียมนะฮะก็สวยงามนะฮะ ไม่ลอกไม่ดำนะครับจำนำไม่ได้นะฮะแล้วถามว่าขึ้นสนิมไหมก็ไม่ขึ้นนะฮะถ้าเกิดมันมันไอตัวโครเมียมไม่ได้ลอกไปถูกไหม ลุยใส่ลุยลุยได้แค่ไหนนะครับ กระเป๋าหนังเนี่ยมันมีความเชื่ออยู่ อ่าเขาเรียกเชื่อต่อๆกันมานะหรือว่าใครแม่งเป็นคนพูดก็ไม่รู้ ว่าเอ้ยหนังเนี่ยแม่งโดนน้ำไม่ได้นะ ผมเคยเคย เคยรู้สึกอย่างนั้นนะฮะในเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว เนื่องจากช่วงนั้นเนี่ยมันจะกำลังฮิตหนังกลับนะฮะหนังกลับคือแบบนี้ เป็นขนขน หาหาก็คือเป็นส่วนของขนของหนังนะครับเขาเรียกว่าหนังกลับ หนังกลับเนี่ยมันโดนน้ำไม่ได้เพราะอะไร นะฮะเพราะว่ามันจะ ขึ้นรานะครับมันจะเน่าอ่ะ พอเวลาโดนน้ำแล้วมันมันแห้งยากนะครับมันอับชื้นนะครับอะไรประมาณนี้แต่ของเราเนี่ยเป็นหนังวัวเหมือนกันครับแต่ว่าผ่านกระบวนวิธีการในการฟอกแบบฟอก oil นะครับก็เคลือบ oil กันน้ำมาแล้วนะครับก็สามารถ ใส่ลุยได้เลยนะฮะโดยที่ต่อให้มันจะโดนน้ำหรือจะเอาไปจุ่มน้ำเนี่ยน้ำจะเข้าไปข้างในแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับคุณก็เช็ดทำความสะอาดผึ่งให้แห้งแล้วคุณจะใช้งานต่อไม่มีคำว่าพังไม่มีคำว่าเน่าไม่มีคำว่าขึ้นราโอเคไหมราก็ไม่ขึ้นนะ เออ หนัง oil เนี่ยมันมันจะดีอย่างอย่างอ่าอย่างพวกเสื้อหนัง เข็มขัดหนังอะไรพวกฝาดพวกฝาดอะไรพวกเนี้ยอ่ายังมีโอกาสขึ้นราถูกไหมกระเป๋ารองเท้าหนังอะไรพวกนี้ขึ้นรา แต่ว่าของผมในกระเป๋าเนี่ยเราจะไม่ขึ้นรานะต่อให้คุณจะแขวนทิ้งไว้นะเป็นเดือนเดือนสองเดือนเนี่ยก็ไม่ขึ้นรานะครับเออแล้วก็ดูแลในเรื่องของ การรับประกันนะครับก็มี warranty card เนี่ยเรารับประกันแล้วหนึ่งปีเนี่ยยาวนานเลยคุณซื้อผมวันนี้แล้วก็วันนี้ในปีหน้าเนี่ยก็ยังอยู่ในประกันนะครับหลังจากหมดประกันคืออะไรหลังจากหมดประกันคือมันไม่ฟรีนะครับไอตอนอยู่ในประกันเนี่ยแม่งซ่อมฟรีหมดเลยเคลมฟรีหมดเลยมีปัญหาอะไรซิปแตกอะไรหลุด นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่หนังขาดตะเข็บนู่นนี่นั่นเกี่ยวมาพี่ด้วยอะไรเงี้ย เคลมฟรีหมดเลย นะครับคุณเสียแค่ค่าส่งส่งของมาให้ผมนะครับส่งกลับนี่ผมก็จัดการเองไม่มีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายไม่มีเก็บค่าอะไรไม่มีเก็บค่าแรงทั้งนั้นนี่คือการรับประกันหนึ่งปี แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นเนี่ยเจ็ดวันแรกหลังจากที่คุณซื้อสินค้าผมแล้วแล้วก็เราจะเริ่มนับจากที่คุณได้รับสินค้านะ สมมติว่าคุณซื้อสินค้าผมวันนี้อีกสองวันได้รับของเริ่มนับตั้งแต่สอง สองวันนั้นนะวันนั้นนะครับ วันที่รับของไปเจ็ดวัน เจ็ดวันนั้นเนี่ย อ่ามีเวลาให้คุณตัดสินใจกับกระเป๋าที่คุณเห็นนะครับบางทีคุณเห็นในรูปหรือเห็นในไลฟ์หรือว่าเห็นในคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะเฮ้ยแม่งสวยดู perfect เขาอาจจะ make แต่งรูปหรืออะไรขึ้นมา แต่ว่าพอได้เห็นของจริงแล้วเนี่ย แม่งไม่ตรงปกเลยว่ะไม่ถูกใจเลยว่ะไม่ไม่สมราคาเลยว่ะอันนี้ผมกล้าพูดนะแล้วผมพูดทุกคลิป ยินดีคืนเงินนะครับรับของคืนคืนเงินคุณถ้าคุณรู้สึกไม่พอใจไม่คุ้มค่าไม่สมราคาและไม่ตรงปก โอเคไหม นะครับอันนี้คือเราแฟร์เลยนะมันจะคล้ายๆเหมือนมันยิ่งกว่าเก็บปลายทางผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับแจ้งก่อนแต่ของผมเนี่ยยิ่งกว่าเก็บปลายทางแล้วเพราะเก็บปลายทางเนี่ยคุณไม่ได้เห็นสินค้าก่อนนะเอ่อต้องแจ้งให้ทราบอย่างนี้นะหลายๆท่านที่แบบว่าไม่สะดวกโอนสะดวกเก็บปลายทางผมก็ยังไม่เข้าใจอาจจะโอเคอาจจะไปไปโอนลำบากนะฮะแต่เดี๋ยวนี้มันก็มีแอป mobile แล้ว เอ่อเก็บปลายทางเนี่ยคุณจะได้รับของนะครับแต่ยังเปิดไม่ได้คุณต้องจ่ายเงินให้กับคนที่มาส่งก่อนนะฮะ ขนส่งแต่ละเจ้าต้องจ่ายเงินเขาก่อนจากนั้นคุณก็เอาของไปเปิดปั๊บเปิดมาอ่ะเหี้ยแม่งไม่ตรงปกไม่มีของหรืออะไรที่มันโดนโกงมันมานะต่อนะไอ้เก็บปลายทางเนี่ยนะครับแล้วคือไงแล้วคุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับเพราะคุณจ่ายเงินไปแล้วคุณรับของมาแล้วคุณก็เต็มที่ได้แค่ประจาน ก็แค่นั้นเองแล้วอะไรจะมารับผิดชอบคุณต่อจากนั้น